อย่าทำตัวเป็นโอ่ง โอ่งเนี่ยเขามีไว้สำหรับใส่น้ำแต่ข้อเสียของมันก็คือ เวลาที่เราใช้น้ำหมด เราก็ต้องเติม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  แต่บังเอิญถ้าไปเจอโอ่งรั่ว เติมเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เหมือนตัวเราเวลาที่เราเจอปัญหาจิตตกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ ก็ต้องคอยให้คนอื่นเข้ามาช่วยปลอบช่วยกระตุ้นช่วยให้กำลังใจ หนักไปกว่านั้น บางคนทำตัวเหมือนโอ่งรั่ว คือคิดลบ เพราะฉะนั้นเติมกำลังใจลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ มันก็ไม่เต็มไม่ฟื้นสักที แบบนี้ไม่เอาไม่เอา ต้องทำตัวเป็นบ่อน้ำเพราะบ่อน้ำมีตาน้ำเราจะตักมาใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ น้ำก็จะออกมาเรื่อยๆใช้ไม่มีวันหมด เหมือนตัวเราเวลาที่เจอปัญหาท้อแท้ เราต้องให้กำลังใจตัวเราได้ด้วยตัวเราเอง เมื่อเป็นแบบนี้เราก็จะเป็นคนแข็งแกร่งพร้อมที่จะเผชิญปัญหาทุกรูปแบบมาเลย คุณทำได้